ดึงพลังใจ ที่ซ่อนไว้ในตัว พวกเราทราบไหมเอ่ยว่า พลังใจที่เราเองซุกซ่อนอยู่ภายในนะ มันมีพลังมหาศาลเลย ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนสังคมรอบข้างได้อย่างไม่น่าเชื่อด้วย ถามว่าแล้วทำยังไงล่ะ จะให้ เราเป็นคนมีกำลังใจ ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย ให้ยึดหลักธรรมพละห้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้ห้าข้อนะ ทำห้าอย่างนี้แล้วกำลังใจจะมา คือหนึ่ง ศรัทธา คือมีความเชื่อมั่น จะทำอะไรก็ตามมีความศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำอย่างเต็มที่ ข้อที่สองคือวิริยะ คือต้องมีความเพียร คนที่ขยันนะ จะเชื่อมั่น ความเพียรความขยันเนี่ยจะเสริมความเชื่อมั่นของเรา เสริมพลังใจของเรา เรารู้สึกว่าเราเป็นคนมีค่าเราใช้เวลาอย่างมีค่าจนตัวเองยังเคารพตัวเองได้ ข้อที่สามคือสติ คนที่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวจะมีกำลังใจ วิธีการฝึกสติก็คือ เราต้องเอาใจมาอยู่กับตัว ทำอะไรอยู่รู้ตัวสิ่งนั้นข้อสี่คือสมาธิ สติเหมือนเอาใจมาอยู่กับตัวเหมือนตะปูจ่อกับเป้าหมายแล้วสมาธิก็คือตอกป้งป้งป้งลงไปเลยใจก็ดิ่งนิ่งลงไปเลยเนี่ย เพราะสมาธิเป็นการฝึกใจของเราโดยตรง แล้วข้อที่ห้าคือปัญญา ศึกษาหาความรู้แล้วไม่ใช่ท่องจำอย่างเดียวเข้าใจด้วยรู้จักการประยุกต์เอามาใช้ด้วยมีปัญหาเกิดขึ้นสามารถแก้ปัญหาขึ้นได้ด้วยเนี่ย พอเรามีความรู้แล้วสามารถใช้ความรู้นั้นในการแก้ปัญหาในการทำงานได้ ความเชื่อมั่นพลังใจก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้น ซึ่งทุกอย่างจะไล่เป็นชั้นๆนะ เรามีความเชื่อมั่นในสิ่งใด แล้วไม่ได้เชื่อลอยๆทุ่มความเพียรเข้าไปด้วย มีสติมีสมาธิด้วย จะฝึกให้เกิดปัญญาไม่ยากละพอมีพื้นฐานไล่เป็นชั้นๆมีเป้าหมายชัดเจนมีอุดมการณ์ชัดเจน ขยันทุ่มเท มีสติ มีสมาธิ ต่อยอดนิดเดียวศึกษาเรียนรู้เดี๋ยวเดียวก็เก่งปัญญาเกิดทำงานได้แก้ปัญหาได้เนี่ยพลังความเชื่อมั่นเราจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี้คือพละห้ากำลังห้าอย่าง ในพระพุทธศาสนา เจริญพร